สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ Farmhouse Cosplay Contest 2022 การแข่งขันประกวดคอสเพลย์จากการ์ตูนเกมให้เหมือนต้นแบบ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 100,000 บาท โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณบุญยสิทธิ์โชควัฒนา ประธานเครือสหพัฒน์คุณพิพัฒน์พเนียงเวชรองประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชน คุณอภิชาติธรรมโนมัย กรรมการผู้อำนวยการบริษัทเพรซิเดนท์เบเกอรี่จำกัดมหาชน มาร่วมงานและมอบรางวัลโดยมีนางแบบสาวติชากันติชาชุมมะ นักร้องสายฮา entertain ตัวแม่ เป็กกี้ศรีธัญญา กูรูคอสเพลย์คมกุญชรณอยุธยา และคอสเพลเยอร์มืออาชีพชื่อดังของไทย เทมสรณะขุนพลพิทักษ์นางแท่นคณะกรรมการตัดสิน พร้อมด้วยคุณอนุพล ภูวภูลผล คณะกรรมการจากฟาร์มเฮาส์ร่วมตัดสินณฮ100 เวทีกลางไบเทคบางนา
ก็ฟาร์มเฮาส์เปิดมาแล้ว 40 ปีนะครับ ก็ปีนี้เป็นปีฉลอง 40 ปีที่เราก็ทำหลาย ๆ อย่าง เป็นกิจกรรมทางด้านการตลาด แล้วก็มีออกสินค้าใหม่หลาย ๆ ตัวให้กับ ทุก ๆ คนได้ลองไปกินกันนะครับ เราก็มีเรื่อง มีสินค้าใหม่ก็คือโอวัลตินบัตเตอร์สกอตก็มี คุณไมค์คุณอาโปจากเรื่อง KinnPorsche The Series มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรา แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับ ลูกค้าก็ชอบ แล้วก็ชอบ KinnPorsche The Series ด้วยนะครับ ทีนี้ 40 ปีเราไม่ทำอย่างเดียวครับ นอกจากมี KinnPorsche The Series แล้วเราก็ยังมี ตั้งแต่ต้นปีมาเราก็มี brand ambassador คนใหม่ ซึ่งก็คือตัวน้องฟูมิเฮาสุนี่เองนะครับ ก็เป็น brand ambassador ที่เกิดจาก inner ข้างในของภายในทีมงานฟาร์มเฮาส์เองที่อยากจะสื่อไปถึงลูกค้าทุกๆคนว่าเราสดใสสดใหม่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า เราก็จะมี ส่งความสุขให้กับลูกค้าไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ VTuber เองเนี่ยตัวน้องฟูมิเฮาสุเนี่ยก็จะมีไลฟ์ทุกๆวันนะครับ ทุกๆอาทิตย์นะครับ ทีนี้เกิดจากการเราทำน้ำฟูมิเราคิดว่ามี การ community คอสเพลย์ที่มีกันอยู่แล้วเยอะนะครับ แล้วเด็กๆผู้ใหญ่หลายๆคนชอบตาม มาแต่งตัวคอสเพลย์มีความสุข แล้วก็ตามความฝันตัวเองได้ แสดงถึง ความตั้งใจแล้วก็ ความทุ่มเทนะครับ เราก็เลยอยากจัดประกวดเวทีนี้ให้กับ ทุกๆคนที่สนใจทางด้านคอสเพลย์นะครับ ก็จะได้เหมือนเป็นการตอบแทนให้เขาว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทเนี่ยมีคนสนใจนะแล้วคนชอบนะครับ ปีต่อไปก็จะมีจัดอยู่เรื่อยๆครับ เราก็พยายามจัดอะไรที่ ทุกๆคนชอบ แล้วก็ มีคอนเสิร์ตมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เราจะจัดมาให้นะครับครับปีนี้ก็ปี 40 ปีของ Farmhouse นะครับเราก็ยังสดอยู่เหมือนเดิมนะครับส่ง Farmhouse เนี่ยครับส่งทุกๆวันนะครับตามร้านค้าทั่วไปแล้วก็มีส่ง Delivery ด้วยนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดชอบน้องฟูมิชอบกิจกรรมที่เราทำก็ กิน Farmhouse แล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะครับ
อ๋อรู้สึกดีใจมากเลยค่ะแล้วก็ตกใจมากค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เข้ามาประกวดคอสเพลย์ในกรุงเทพนะคะเพราะว่าเป็นเด็กบ้านนอกมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะแล้วก็เพิ่งเข้ามาคอสเพลย์ได้เมื่อเดือนมกราคมปีนี้เองค่ะก็ประมาณ6เดือนใช่ไหมคะก็ค่อนข้างใหม่อยู่อ่อนประสบการณ์แล้วก็การมาครั้งนี้ก็มาเจอ พี่ๆหลายๆท่านที่ร่วมเวทีร่วมประกวดนะคะก็มีตั้งแต่คนที่เจนประสบการณ์นะคะแล้วก็เก่งๆชุดอลังการทั้งนั้นนะคะแต่ก็แบบว่ารู้สึกกลัวจริงๆกลัวนะคะแล้วก็พอขึ้นไปมันเป็นการแบบว่า กระโดดข้ามกำแพงในหัวใจตัวเองน่ะค่ะตัดสินใจมาแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ปรากฏว่าเรา ทำได้มาถึงจุดนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ซ้อมเหรอคะก็ประมาณ2สัปดาห์น่ะค่ะเพราะว่า จริงๆแล้วโจทย์ก็คือแสดงภายใน30วินาทีมันค่อนข้างเร็วนะคะเราเป็นชุดที่แบบว่าน้อยๆใช่ไหมคะชุดไม่อลังการเราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้ภายใน30วิเนี่ยมันกินใจกรรมการนั่นก็คือการ keep character การแสดง inner ในการเป็นตัวละครนั้นออกมาให้ได้มากที่สุด ใช่ค่ะเพราะว่าการคอสเพลย์ก็คือทำยังไงให้มันเหมือนต้นฉบับมากที่สุด